สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Google Maps นะครับ ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆนะครับ หลายคนนะครับที่ใช้ตัวสมาร์ทโฟนนะครับผมแล้ว ยังหาวิธีการใช้ตัว Google Maps ยังไม่เป็นนะครับ ถามว่า Google Maps มันดีต่อดีอย่างไรนะครับ ต่อการใช้งานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยใช้นะครับ ลองนะครับทำการดาวน์โหลดนะครับตัวแอป Google Maps ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนของ Android หรือตัว App Store ของ iOS iPhone หรือ iPad นะครับผม ซึ่งในตัว Google Maps เองมันง่ายต่อการใช้งานเวลาเราจะไปไหนมาไหนเราสามารถเช็ค traffic นะครับว่า เส้นที่เราจะวิ่งไปนะครับ ในส่วนนี้ก็ เป็นยังไงบ้าง มีรถติดหรือเปล่านะครับผมเราสามหรือว่าเพื่อนๆไม่เคยไปสถานที่ปลายทางนะครับ เราสามารถใช้ Google Maps ในการนำทาง ของเราไปยังจุดหมายปลายทางได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแอป Google Maps มาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก่อนใช้งานเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับให้ไปปุ่ม Setting นิดนึง จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Maps นะครับในส่วนนี้ เมื่อคลิกไปที่ Google Maps หนึ่งทีนะครับในส่วนของ Location นะครับ มันจะมีนะครับให้เลือกว่าโหมดในการถ้าเป็น Never ask next time while use the app นะครับก็เลือกเป็น Always นะครับแนะนำให้เลือกเป็น Always นะครับเพื่อง่ายต่อการใช้งานนะครับในส่วนนี้ จากนั้นนะครับทำการเปิดนะครับผมในส่วนของตัว Always เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกอันหนึ่งให้ดูในส่วนของ Background App Refresh กับ Cellular Data นะครับก็ให้เลือกเป็น Enable สีเขียวเอาไว้นะครับผมในส่วนนี้ จากนั้นนะครับมาที่ปุ่มแอปพลิเคชันในส่วนของ Google Map นะครับทำการเปิดมาหนึ่งทีนะครับ เมื่อเราทำการใช้ Wi-Fi มันจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหน มันจะมีไอคอนบอกอยู่นะครับ เป็นจุดหมายเอ่อเป็นเครื่องหมายสีฟ้านะครับ มันจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ โดยมันจะเช็คจาก Location นะครับ ถ้าอยู่บ้านก็เช็คจาก Location Wi-Fi ถ้าใช้ สี่จี สามจี นะครับ มันก็ จะเช็คพิกัดณปัจจุบันนะครับ จากนั้นด้านบนมันจะมีปุ่ม Search Bar ด้านบนนะครับ พิมพ์ไปว่าเราจะไปไหนนะครับ อาทิเช่นนะครับ ผมจะไปไหนเดีย ไปบุญถาวรนะครับอ่าบุญถาวรรัชดานะครับ ผมก็ search คำว่าบุญถาวรเห็นไหมครับ บุญถาวร มันก็จะขึ้นมาเลยเป็น suggestion ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ สมมติว่าผมจะไปบุญถาวรรัชดานะครับ ผมก็คลิกไปหนึ่งทีนะครับ เมื่อคลิกไปหนึ่งทีนะครับ ระบบมันจะขึ้นมาให้เราเลือก จากนั้นปุ่มให้เรากดเลือก direction นะครับ ที่อยู่ปุ่มซ้ายล่างนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม direction คลิกไปหนึ่งที จากนั้นระบบมันจะทำการลากไปให้นะครับ ในส่วนนี้ มันจะทำการลากไปให้นะครับว่า เราต้องวิ่งจากทางไหนไปทางไหนนะครับ อย่างผมเองก็ต้องวิ่งออกวิภาวดีนะครับ วิภาวดีรังสิตแล้วก็เลื่อนลงมาก็ตัดเข้านะครับ ในส่วนของเส้นรัชดานะครับ ในส่วนนี้อ่าโอเค ถ้ามาในส่วนของรัชดาเองนะครับ มันแถวเนี้ยมันจะมีอ่ามีไอคอนเหมือนจะปิดถนนหรือทำถนนอะไรหรือเปล่านะครับ ในส่วนนี้มันก็จะมีบอกนะครับ แล้วก็มันก็จะมีบอกนะครับว่าด้านบนมันจะมีบอกว่านะครับ ในส่วนนี้ว่าเราใช้รถขับไป ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับผม แล้วก็ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ในส่วนนี้จากนั้นนะครับ ถ้าใครที่ไม่ถนัดหน้านี้ในการดูนะครับ เราสามารถกดปุ่ม start นะครับ มันจะทำการปรับให้เป็นโหมดนะครับ การเดินทางนะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันก็จะมีการเดินทาง มันก็จะมีบอกนะครับ เดี๋ยวมันจะวิ่งไปตามที่เราเวลาเราเคลื่อนที่มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีบอกว่า turn left turn right หรือ go straight นะครับผมประมาณนี้มันก็จะบอก มันจะมีคนบอกนะครับ บอกเป็นเสียงออกมา จากนั้นเราก็ฟังนะครับ หรือว่าบางคนถนัดแบบนี้ก็ดูนะครับ เราก็ดูได้นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถปรับมุมมองต่างๆนะครับ ในการดูนะครับ หรือถ้าจะออกจากโหมดนี้นะครับ ก็เพียงแค่กด exit นะครับ มันก็จะเป็นการออกมาดูแบบนี้ แล้วแต่มุมมองวิธีการดูนะครับ ความถนัดแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็ลองดูว่าเราชื่นชอบแบบไหนนะครับ แต่สำหรับนะครับใครที่ไม่เคยใช้นะครับ ก็แนะนำให้ลองใช้ดูนะครับอ่าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับนะครับเอ่อถ้าเป็นไอคอนลากเป็นสีฟ้านี่ก็แปลว่ารถไม่ติดเลยรถโฟมากเลย แต่ถ้าพื้นที่ตรงไหนเป็นรถติดมันอาจจะขึ้นเป็นสีส้มสีแดงนะครับ ถ้าสีส้มก็จะช้านิดนึงนะครับ แต่ก็ค่อนข้างไหลไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นแดงอาจจะติดนิดนึงนะ แต่แต่พอดีตอนนี้นะครับ ประมาณสองทุ่มกว่าๆแล้ว <laughs> ไม่น่าจะติดนะครับ ในส่วนของกรุงเทพนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมก็เป็นอันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับสำหรับตัว Google Maps นะครับ ท่านใดที่ไม่เคยชอบเอ้ยที่ไม่เคยใช้นะครับ เราสามารถเข้าไปใช้งานลองใช้ใช้งานดูนะครับ เทคโนโลยีมีประโยชน์มากนะครับ ในส่วนนี้เผื่อเราหาทางไปที่ปลายทางไม่เจอ เราก็สามารถใช้ Google Maps ในการนำทางนะครับผม วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการใช้ตัว Google Maps นะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ